ความคิดของสะท้อนกลับในเรื่องของดาวเทียมเป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็เราก็ไม่อยากคุยกันเฉพาะแค่ครูบาอาจารย์เราอยากจะได้ชุมชนกรรมการสารประสานและก็ตัวแทนผู้ปกครองเดี๋ยวเสร็จจากกรุ๊ปตรงนี้จะเอานักเรียนมาอีกชั้นละคนละคนมาถามเออเอาสองคนดีกว่าเนอะเพราะถ้าคนเดียวเออชั้นละสองคนเพราะคนเดียวมันไม่กล้าพูด
ชั้นละสองคน
มันง่อมมันกลัวผมเสียงดังกลัวหนวด เพราะนั้นก็เอามาคุยอีกทีหนึ่งนะครับจุดใหญ่ใจความก็เพื่อที่จะพัฒนาลูกหลานของท่านนะนะ พัฒนาลูกศิษย์นะนะพวกผมในฐานะข้างบนก็จะไปครับนี่ก็ที่มาที่ไป นะครับณตอนนี้ก็เรียนเชิญท่านผอ.Anan Bumrungjam ได้ กล่าว ในนามของโรงเรียนต้อนรับแขกผู้มาเยือนสองคน แล้วก็แนะนำบุคลากรกับพวกผมเชิญท่านผอ.
ครับผม กราบเรียนท่านดร.กันทยา ท่านรองบรรเลงสมบูรณ์ธรรมครับท่าน คณะกรรมการโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนคณะครูทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นับว่าโชคดีครับเราได้ ทีมงานของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำพูนเขตหนึ่งมาติดตามงานเรื่อง การใช้จานดาวเทียมนะครับ ซึ่งเราได้รับงบประมาณ มาใหม่ครับได้ทุกจานก็เป็นได้จอทีวีจอแบน ได้เครื่องส่งสัญญาณ ครับได้จานดาวเทียมเนี่ยครับก็นับว่าโชคดีครับวันนี้ที่เราได้ รับเกียรติจากท่านดร.กันทยาท่านรองบรรเลงมาติดตามงานในวันนี้นะครับก็คงจะ มาเก็บข้อมูลว่าการจัดของเขาเป็นจะได้ห้อง จัดมาได้เกือบปีละเขาที่จริงไก่กระบวนนี้มีหมื่นนะครับ